ใครที่เป็นฝ้าเลือดนะคะ รักษาไม่หายสักที ใช้อะไรก็ไม่หายแนะนำให้ลองนะคะ ตัวนี้คุณครูของครูแหม่มให้มานะคะ เราเรียนแพทย์แผนไทยอยู่นะคะ ยาต้มชุดนี้เวลาเราใช้ยาต้มทุกครั้งนะคะ ให้ ล้างน้ำก่อนนะคะ แต่แหม่มมาต้มให้ร้อนแล้วก็เทน้ำทิ้งหนึ่งน้ำนะคะ ยาชุดนี้ต้มเดือด ห้า นาทีนะคะ แต่ละชุดการต้มให้เดือดไม่เหมือนกัน ชุดนี้คือต้มเดือด ห้า นาที แล้วก็ตักมาดื่มตอนอุ่นๆนะคะ ครูหมอให้ เอ่อ ให้ทานเช้า หนึ่งแก้ว เย็น หนึ่งแก้วนะคะ ก่อนอาหาร อ่ะ วันนี้เริ่มทานวันแรกก็ตักมาเลย หนึ่งแก้วนะคะ เมื่อ เรา ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแยกระหว่างกากกับน้ำนะคะ เหลือน้ำเยอะมากเลย น่าเสียดายเนาะกินคนเดียว น้ำที่เหลือก็เอาไปเททิ้งเลย อ่ะ แยกกากมาผึ่งลมไว้นะคะ ดูสิคะฝ้า อันนี้คือใช้น้ำมันมะพร้าว น่าจะชุ่มนะคะ น่าจะชุ่ม แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้น้ำมันมะพร้าวนี้น่าจะแบบดำชัดกว่านี้มากเลยค่ะ อ่ะ ดื่มอุ่นๆนะคะ นี่ดื่มวันแรกยังปล่อยให้เย็นมากเกินไปจะมีความเฝื่อนและขมของยานะคะ แต่ก็ไม่ได้ขมมากนะคะ ทานได้ดื่มได้ง่ายอยู่นะคะ หนึ่งชุดต้มดื่มได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ครูหมอให้มา ห้า ชุดนะคะ มาติดตามกัน มาติดตามไปด้วยกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ ถ้ามีประโยชน์มีสาระดีๆ ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ